อายุคุณแม่เท่าไหร่นะ อายุ
81
81ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดอะไรเลย
ไม่เจ็บไม่มีอะไร
แต่พี่เพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดเลยนะ
ค่ะเพิ่งลงมา
ไหนไหนเดินให้ดู
เนี่ย
ไม่ล้มนะ
ไม่ล้ม
โอ้นี่ ตึง
โอ้ยคอตึงด้วยคุณแม่เพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดใช่ไหมฮะ
นี่ก็ตึงนี่
เพิ่งลงมาเลย
ทำอะไรบ้างฮะ
เฟสข้างบนข้างล่าง
อ๋อเฟสข้างบนข้างล่างเลย
ตอนนี้หมอบอกว่าตรงร่องนี่มันลึกไป
อ๋อก็เลยฉีดไขมันให้เข้า
ก็เลยฉีดไขมันให้เอาไขมันเราเนี่ยฉีด
มันอันนี้เดี๋ยวเทียบหน้าให้ดูเลยเนี่ยอ่ะดู
โอ้โหโอ้ยเปลี่ยนไปเยอะนะ
ฉะนั้นทุกคนนี่เชื่อได้เลยว่าทีมแพทย์ที่นี่ทั้งหมด ชั้นหนึ่งแหละเราไม่ต้องไปที่อื่นไม่ต้องเอ่ย
นี่คือคุณหมอระดับคุณภาพระดับ world class
คุณหมอชลธิศค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เจ้าหน้าที่ทุกคนป้าได้ยินคนไข้บ้างไงนะคะเมื่อวานนี้มาที่โรงพยาบาลไหนเนี่ยก็ไม่มีความสุข
อืม
มาที่โรงพยาบาลเนี่ยมีความสุข
อุ้ยทำไมอ่ะ
อยากมา
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าทุกคนน่ารักไปหมด
ครับ
กันเองดูแลดีเหมือนบ้านตัวเองก็ให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจเลยว่า
อืม
อืม
ธีรพรเนี่ย จะ ไม่ทำให้ผิดหวัง
number one เอา
ไม่ว่าหมอคนใดคนหนึ่ง
โอ้โห
นี่คือแผลที่ดึงหน้า14วันค่ะ
14วัน
เนี่ยค่ะข้างหลังก็จะหายดีแล้วค่ะ แทบไม่เห็นแล้วค่ะ รอยจางลงเยอะเมื่อก่อนถ่ายเซลฟี่ใกล้ๆหรือถ่ายใกล้ๆไม่ได้เลยหน้ามันจะ มีรอยย่น แต่ตอนนี้มันก็ตึงไปหมดคอก็ตึงนี่เริ่มเอามาใส่แล้วค่ะคอตึงแล้ว
ครับ อ่า
ครับทำไปแล้วเดือนกว่า
เขาบอกโอ้โหอย่างรูปนี้เห็นไหมคะเนี่ยมันห้อยเป็นกองเลย
โอ้กองกองอย่างนี้เลย
เห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเห็นไหมคะ
นี่คอได้ทำด้วยไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้ทำค่ะเฟสล่างเฟสบนแล้วคอก็จะเป็นจริงค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยคอโอ้โหคอตึง ถ้าดูตรงนี้ของป้าน้องนะฮะแล้วดูตอนนี้ไม่มีนะฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่
ไม่มีเลย
เฟสค่ะ
ของป้าน้องเนี่ยอายุ81ด้วย
ค่ะ
โอ้โหแผลดีมากเนียนกริบ
อย่างที่ออกเฟซเนี่ยป้าน้องพูดจากใจนะคะ
อ่าครับ
ไม่ได้สร้างบทสร้างอะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความจริงใจถ้าเผื่อคนจริงใจเนี่ยพูดกี่ครั้งมันก็จะเหมือนกันหมด
ธีรพร.